วาลาสัก
เพราะว่าฉันมาแล้วสวัสดีครับ
พี่เก็บตีรอได้เลยพี่
ตีอยู่เนี่ย
เก็บระวังนะระวังตายนะ
ตายนะดูเลือดนะดูเลือดด้วยนะ
โอ้ยมันเลือดมันลดเรื่อยๆเลยอะ
ระวังตายนะดูเลือดดีๆนะ
ทำไมอะมันทำไมมันถึงลดเรื่อยๆวะ
พี่เก็บติดพิษ
ว้าย
ไม่บอกไม่บอก
เออ
ไปเลยพรเทพเอาแล้วพรเทพไปทำไมทางนั้นน่ะ
น้ำนี่ลงไม่ได้ โอ้ยลงไม่ได้จริงด้วย
อย่างนั้นพี่เข็มก็รู้ตัวนะ
ลงได้ก็แย่ละ
พวกมึงมายังเนี่ย
ผมแค่
มาแล้ว
กำลังไปครับ
ตามไป
<laughs> วิ่งไม่รู้จะวิ่งยังไงแล้ว
ก็
กลัว
ตีมันดีวิ่งทำไม
มาถึงกันแล้วนะ
เอาก็มึงบอกว่าระวังตายก็ไม่กล้าตี
ตีมัน
โอ้โห
ระวังตายก็ตีได้
ว้า
พรเทพพาไปไหนวะนั่นน่ะ
เม้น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 
มึงพรเทพไม่รู้ตำแหน่งว่าไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนไอ้โง่
พรเทพคือใครอ่ะ
พรเทพคือไอ้ตัวที่เราขี่มันได้สัตว์ขี่
อ๋อ
ไอ้โง่
โอ้ย
วิ่งผิดทาง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักกูลงน้ำดิเฮ้ย
<laughs> มันจัดพี่เก็บมันจัด
มันตบกูลงน้ำอ่ะ
เก็บมันจริง ลงน้ำเลย
ตายเอามาแล้วนะแลน
เออลง
เออ
ตายฮะ
น้ำเลย
หัวมันอยู่ไหนนี่
เดี๋ยวนะไอ้ข้างล่างนี่คือซากหมดเลยเหรอ
กูจับหัวมันแล้ว
ใช่
กูอยู่บนหัวมันแล้ว
อิ่ว
โอ้กูอยู่บนหัวมัน
บอยกูอยู่บนหัวมันแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
โอ
มึง้
โอ้กูจำทางไม่เคยได้เลยด่านส้นตีนนี่
แล้วทำไมกูเป็นคนค้นวะถ้ามึงขึ้นก่อนเดี๋ยวดิ
มันอยู่คนละฝั่งกัน ซ้ายขวาไง
ช่างมันดี
โอ้2 นาทีผ่านไปยังไม่เจอมอน
<laughs>
โง่หลงทาง ทำไมไม่ใช้ Google นะ
ไม่ได้หลงกูใจนั่นกูขี่พรเทพแล้วพรเทพมัน พากูไปไหนไม่รู้นู่น แล้วพรเทพก็เดินวนอยู่กับที่
โอ้เลือด ตอนนี้กูโซโล่ผ่านได้ไงวะตัวนี้
โอ้พรเทพ
งงเลย
เจาะอย่างนั้น
กำลังเจาะอยู่
เจาะอะไรอ่ะ
เจาะแผล
กับไข่
เจาะอยู่เล็กน้อย ถึงปานกลาง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเราถามดูเฉยๆถ้าไม่เราจะได้เจาะ
ตรงไหนก็ได้ เอาไอ้ตันอะ
จะ เจาะด้วย เอ้าไอตัวนี้มันมากัดกู
จับทั้งตัวเลย
จัดการจีจี้ดีกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฉันอยู่ที่นี่แล้วยังไงล่ะ
ไม่เข้าใจจริงนะผ่านได้ไงวะ
กูจำได้ว่ามึงเกือบผ่าน
ผ่านนี่
ตัวเนี้ย ใช่เหรอ
ผมรอบแรกอะไม่ผ่าน พอมึงบอกเรื่องนูเมอรี่ปุ๊บกลับมาอีกรอบแล้วกูผ่าน
อ๋อ
โซโล่ตัวเนี้ยแต่ว่าไอ้ซูสลากับ เทออสตาไม่ผ่าน เฮ้ย แต่ตอนนั้นคือแบบ
กูบินนะเมื่อกี้
<laughs> ไหนบอกมี skill
ไม่ไอ้ถ้าบินมันไม่นับ อ๋อไม่นี่เปลี่ยนบิวเปลี่ยนอาวุธอาจจะไม่มี
อ๋อเหรอวะ รับคำนะชาติเบสก็ชอบทำให้คนบิน
กูเช็ค skill เลยดีกว่ามีไหมวะ มีแต่มันถ้าเมื่อกี้น่าจะไม่นับ ตอนสู้อ่ะ
วู้ฮู้ วู้ฮู้
ท่านเห็น
ไอ้นี่คือพาออกจากตรงนั้นดิ
ใครยุมหัวกูกับตะไคร่เมื่อกี้
วู้ฮู้
<laughs> ใครอะ
ไม่รู้กูเห็นตะไคร่ยุมหัวกูทีนึง
ตะข่ายอยู่หัว
พี่เกม
เกมแน่เลย
หัวเราะ มันแน่นอนเมื่อกี้ตาข่ายมันบินพาหัวกูไป
ใช่แน่นอน
คืออยากรู้ว่ามันสามารถจับมอนได้ไหมแล้วมันมีตาข่ายก็เลยลองใช้ดู <chuckles>
มันจับมอนได้แต่ไม่ใช่สิ่งนั้น
ไม่ใช่ตัวนี้สิ ที่เราต้อง
อ๋อ
และก็ไม่ใช่ตัวนี้ด้วย
จับอะ
ก็เลยแบบเออ
หัวแตก
สวย
ลองดู
เชี่ยเอ้ยผิดทาง
ชอบนะตัวที่ชุดตัวนี้โคตรสวยอะ
จริง
ต้นไหนมาถึง
มันเป็นชุดมันอะ
อ๋อ
ชุดของตัวนี้
ชุดแบบไม่ลงมัดใช่ไหม
ไม่ลงมด
มันเป็นชุดแต่งงาน
เป็นชุดเจ้าสาวเลย
อืม
โคตรเท่
โอ้โห
โอ้
โดนพี่เข็มถังยับเลยเมื่อกี้
ยโล่รัวๆเลยแล้วนะ
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ตีกันเอง มีคนตีกันเองเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้สัญลักษณ์มีดด้านล่างคืออะไรอะไอ้ดาบด้านล่างคืออะไรอะ
ได้บัฟอาวุธ
ดาบด้านล่าง
ด้านล่าง
อ๋อ
เอ๊ะตรงไหนวะ
ไม่วะ
ดาบด้านล่างมีดอะ
ดาบด้านล่าง
ดาบด้านล่างมีด
อันนั้นของเข็มเลยเป็นเกรดไอ้นั่น
ดาบด้านล่างมีด อ๋อ
เกรดของเดมอนโหมด
เดมอนโหมด
อ๋อ เออ
ไป
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฉันอยู่ที่นี่แล้ว มีคนรับอาวุธ ได้ยินเสียง
โอ้กูโดนละ กูไม่กันเทคนิคก็กูกันพี่เข็มแล้วเนี่ยเฮ้อ
เออมงกันเลย
ใครจะบินก็บินนะครับเนี่ยไม่สน
มันเอากูไปไว้ที่อื่นอีกแล้วไอ้สันขวานเอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหัวมันยาวอ่ะแล้วมันปาดกูออกไปจากพื้นที่ที่กูโจมตีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโดนได้ไงวะนั่นอ่ะ
โดนกันหมดเลยเมื่อกี้
ปิดบล็อก
ล็อกกี้โม
หางตัดหางตัดหาง
เออ
ตัดหางตัดหาง
แต่ว่า
เราตีโคตรไวเลยว่ะ
ไอ้คนบอกตัดหางไปตีพุงอยู่นะ
เอ้า
ไม่ทันละแต่ว่าห่างมันจะตายละ
<chuckles>
มึงดูเนี่ยเราตีโคตรไวเลยไอ้เหี้ย
จริง
ไปด้วย
ง่ายจัง
มันไวเกินไปว่ะ
ไปด้วย
นี่อาวุธเรตี้5เอง ไปด้วย
ไปด้วย
อ๋อ
กูก็น่าจะ priority 4
กูเรลิตี้6แต่น่าจะเป็นพ่อหอกเอ้ยเป็นเพราะเป็นดาบโล่มั้ง
ไปด้วย ไปด้วย
เหี้ยเกาะก็เป็น อะไรไม่รู้เลย
ไปด้วย <chuckles> ไป
เกาะเป็นเหาเลย
เผาฉลาม เอะ
อ่า มันปัญหาสองที่เหรอวะ จับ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  <laughs> กูเห็นเหมือนคนบินวะ
เยอะ
บินจริง
รุ่นเด็กมากาด
โอ้
ยุ้ย
โอ้ย ไอ้นี่นูเบอรี่
นี่แน่
เอามันหลบ มันมีไอเฟรม
เฮ้ยเหี้ยวางระเบิด
โอ้
โอ้มันตด
อ้า <laughs> โอ้ยกู
ง่ายจังเออง่ายเกิน
แก้สถานะจนวินาทีสุดท้ายเลย
เออ
พี่เข็มต้องไปเจอตัวนี้เวอร์ชันอัปเกรด
ใครยิงกูโอ้ยดิกยิง
ทำไมกูแก้สถานะไอ้งอกไม่ได้
เอา แล้วทำไมทุกครั้งที่ดิกกินยาแล้วกูสะดุ้งอ่ะ
อืม
ตกใจเหรอ
อะไรวะนั่นอ่ะ
ไหนไหนใหม่ดิกูกินยา อืม
เอาไม่ดุ้งแล้วเมื่อกี้ทุกครั้งที่มึงกินยากูสะดุ้งตลอดเลยสะดุ้งเหมือนโดนตีอ่ะ
เหี้ย อะไรวะ งง